ชาวราศีมังกรนะฮะกับ สอง การเปลี่ยนแปลงสำคัญหลังดาวมฤตยูย้ายวันที่ เจ็ด กรกฎาคมบวกไปอีก เจ็ด ปีนะฮะซึ่งมี เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับที่รุนแรงนะครับสองอย่างหลักๆนะครับดังนี้ครับมาดูนะครับการเปลี่ยนแปลงอย่างแรกนะฮะคือเรื่องของงานนะครับมีดวงการเปลี่ยนงานนะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนมากนะครับคำว่าเปลี่ยนแปลงในที่นี้นะครับมันคืออะไรไม่ใช่ว่าบางทีคุณทำงานราชการเนาะมันจะเปลี่ยนงานไปอยู่ที่อื่นหรือไปทำอะไรพวกนี้มันก็ยากใช่ไหมครับแต่ว่าให้รู้ว่ามันจะมีการขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะบางทีโอ้โหบางคนแบบ แป๊กมานานนะฮะเนี่ยจังหวะดาวมฤตยูย้ายนะครับมันก็มีโอกาสที่จะหนึ่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับสำหรับคนที่หน้าที่การงานไม่สามารถที่จะย้ายอาชีพได้นะฮะอย่างที่สองครับมีการเปลี่ยนงานนะครับอย่างต่ำสองครั้งขึ้นไปนะครับจากนี้ไปนะฮะนั่นแปลว่าถ้าใครที่ทำงานอะไรอยู่นะครับโอกาสที่จะขยับแล้วและขยับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีนั่นแปลว่า ถ้าสถานะในการทำงานของคุณนะครับมันงอนแง่นนะครับหรือว่าที่ทำงานคุณรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยจะมั่นคงแข็งแรงนะครับก็ให้รู้เดี๋ยวโดนเปลี่ยนเองนะฮะหรือว่าอาจจะโดนบีบให้ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนงานใหม่นะครับซึ่งฟังแล้วบางทีบางคนไม่อยากเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ว่าผมก็อยากจะให้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสนะครับส่วนใหญ่ ของราศีมังกรจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าบางคนเนาะ บริษัทแข็งแรงนะครับหรือว่ามีความมั่นคงนะครับอันนี้มันก็มีโอกาสที่จะขยับในเรื่องในมุมของ หน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นแปลว่าตำแหน่งคุณจะสูงขึ้น ลูกน้องบริวารหรือว่าหน้าที่ตัวเนื้องานนะครับหรือความรับผิดชอบนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะฮะนั่นแปลว่าคนราศีมังกรมีโอกาสนะครับที่จะเปลี่ยนงานหรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและมีบริวารที่เพิ่มขึ้นนะครับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ย่อมนำมาถึงเวลาส่วนตัวที่น้อยลงนะครับนั่นแปลว่าช่วงจากนี้ไปเวลาส่วนตัวเวลาให้กับครอบครัวเวลาให้กับคนที่เรารักนะฮะก็อาจจะน้อยลงตามหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่โดดเด่นคือเรื่องของงานชัดเจนมากนะครับในการเปลี่ยนแปลงและทุกการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นแต่มันจะสร้างแรงกดดันของคนรอบข้างให้กับเราเพิ่มมากขึ้นนะครับแปลว่า จากนี้ไป บริษัทหรือว่าสิ่งองค์กรที่คุณอยู่นะครับเขาจะคาดหวังตัวเรา มากในการที่จะ สร้างผลงานหรือว่าสร้างอะไรให้กับองค์กรให้กับบริษัทนะฮะเป็นเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นคุณจะเกิดแรงกดดันที่สูงขึ้นนะฮะแต่แน่นอนครับมันยังน้อยมันก็ทำเรียกว่าโอกาสที่จะขยับในการที่มั่นคงแล้วก็สูงขึ้นมันมีก็โอเคนะฮะแล้วก็ประการที่สองครับการเปลี่ยนแปลงที่สองครับที่ชัดเจนมากๆคือ มีความมั่นคงในการอยู่อาศัยนะครับหรือว่ามีที่อยู่อาศัยครับที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นใครหลายคนที่อยู่ในราศีมังกรแล้วยังไม่มีบ้านยังไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับยังไม่เรียกว่ายังอยู่บ้านเช่ายังอยู่ห้องเช่าอยู่นะครับช่วงเวลานี้นะฮะโอกาสและจังหวะของการมีที่มีทางนะครับแต่ผมยังดูว่ามฤตยูนะครับโคจรย้ายไปอยู่ในภพเรียกว่าปุตตะนะครับของคนราศีมังกรนะฮะมันมันให้ที่อยู่อาศัยที่ยังไม่ ที่สุดของเรานั่นแปลว่าคุณอาจจะ ซื้อบ้านนะอาจจะเป็นบ้านแบบตามกำลังเรานะฮะอาจจะเป็นห้องก็ได้เป็นห้องเป็นคอนโดนะฮะหรือเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับหรือบางทีอาจจะเป็น ทาวน์เฮาส์นะครับเพราะว่าบ้านบางทีบางคนก็นึกถึงแบบโอ้อยากได้บ้านเดี่ยวนะครับมีบริเวณรอบข้างแต่กำลังมันไม่มีสำหรับใครบางคนเนาะมันก็อาจจะเป็นแบบห้องเช่าหรือไม่ใช่ห้องเช่าเรียกว่าเป็นทาวน์เฮาส์อ่าประมาณนี้นะครับนั่นหรือว่าเป็นซื้อที่ถ้าใครแบบอยากจะซื้อที่จังหวะมาได้เลยนะครับหรือบางทีคุณมองที่แปลงข้างบ้านแปลงหลังบ้านไว้โอ้โหเป็นสิบปีแล้วไม่ขายสักทีเนี่ยมฤตยูมารอบนี้นะฮะคุณจะมีที่ทางเพิ่มเติมและเป็นที่ที่เราอยากได้มานานด้วยนะครับฉะนั้นใครที่แบบเล็งๆที่ทางเอาไว้แล้วก็มีกำลังคือมีตังค์แหละแต่เจ้าของที่เขาไม่ยอมขายสักทีนะฮะเนี่ยมฤตยูมาเรียบรอบนี้นะครับ คุณลองไปเรียบๆเคียงๆนะครับหรือว่าไปเอ่ยปากออกตัวนะฮะถึงเวลาคุณจะได้ที่แปลงนั้นมานะฮะหรือบางทีอาจจะมีคน นำมาขายนะครับแล้วก็เป็นที่แปลงสวยนะฮะเออแล้วก็เป็นที่ที่เราดูแล้วเออก็พอใจนะครับคือมันจะมีโอกาสแล้วก็ได้จังหวะของการมีอสังหาริมทรัพย์นะครับตามกำลังของเรานะไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมีที่ทุกคนไม่ครับมันจะต้องมีตามกำลังของเรานะฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่สองนะครับคือคุณจะมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงกว่าเดิมหรืออย่างน้อยมีที่อยู่อาศัยนะฮะที่เป็นชื่อของเราหรือเป็นชื่อของคนในครอบครัวเรานะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะมีหนี้ไงฮะมีหนี้สินนะครับสำหรับใครบางคนที่ไม่ได้ซื้อด้วยเงินสดนะเพราะฉะนั้นแน่นอนมันก็ยังดีกว่านะครับไปเช่าอย่างเดียวนะครับตลอดกาลนะฉะนั้นโอกาสจังหวะมาแล้วนะครับคุณจะมีความมั่นคงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มากขึ้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เงินทองนะครับทรัพย์สินเงินทองเพิ่มมามากขึ้นมันจะแลกกับหนี้สินแปลว่าคุณต้องเหนื่อยมากขึ้นถูกไหมฮะ ปกตินะครับหนี้สินเท่านี้แต่พอคุณซื้ออะไรก็ตามหนี้สินเยอะกว่าเดิมนะครับแต่ต้องดูด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าคุณจะซื้อภายในเร็ววันนี้นะครับมันก็มีจังหวะที่จะได้ซื้อนะครับผมก็ยังมองว่าอาจจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของดาวมฤตยูดาวมฤตยูอยู่ประมาณเจ็ดปีนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าประมาณสักสามปีครึ่งแล้วก็ไม่เกินสี่ปีเนี่ย โอกาสที่คุณจะขยับขยายเรื่องของที่ทางอสังหานะครับหรือน้อยที่สุดนะครับคุณจะไปอยู่ ถ้าเช่าบ้านนะคุณจะไปเช่าในที่ที่มันเจริญแล้วก็มี สังคมนะครับที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับเพราะว่าคนบางคนก็เรียกว่าหาเช้ากินค่ำนะฮะแล้วก็ยังหาเรียกว่าหนี้สินยังบานอยู่เลยนะฮะจะบอกว่าภายในเวลาอันใกล้นี้จะมีอสังหาเลยบางทีมันก็ยากใช่ไหมครับแต่ว่าคุณจะมี ช่องทางที่จะอยู่ในที่ที่มันเจริญขึ้นกว่าเดิมนะครับคุณอาจจะอยู่ห้องเช่าอยู่บ้านเช่าอะไรก็ได้ที่มันมันดีขึ้นนะครับแปลว่าชีวิตเรื่องของการงานจะดีขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้น แลกมากับเรื่องของการเงินนะฮะที่ เอ่อเรียกว่าเป็นหนี้สินนะฮะก็แต่ว่าแปลว่าคุณต้องมีเครดิตถูกไหมฮะไม่งั้นเขาทางแบงก์เขาก็ไม่ให้คุณเป็นหนี้ถูกไหมฮะนี่คือความเจริญที่ก่อให้เกิดอสังหาก่อให้เกิดรายได้ก่อให้เกิดความมั่นคงในระยะยาวของคุณได้นะครับโอเคนะฮะก็ขอให้โชคดีนะครับใครที่อยู่ในราศีนี้นะครับสู้ต่อนะครับอย่างน้อยเราก็มีของขวัญนะฮะให้กับคนที่เรารักให้กับคนในครอบครัวเรานะครับได้มีที่ทางแล้วก็มีความมั่นคงที่ทำให้เขาชื่นใจขึ้นแล้วก็ดูแลบุปการีได้ดีขึ้นนะครับลาไปก่อนนะฮะโชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ